โลกกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศพุ่งสูง เป็นประวัติการณ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ แปดแสน ปี สิ่งนี้ส่งผลให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนำไปสู่สภาพอากาศสุดขั้วที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ องค์การอุตุนิยมวิทยาโก ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้รายงานข้อมูลที่น่ากังวลใจนี้ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเร่งรีบในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนอย่างเร่งด่วน อะไรคือสาเหตุหลักการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่อง และไฟป่าที่ทวีความรุนแรงขึ้นคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง แล้วแหล่งดูดซับคาร์บอนหลักน่าเสียดายที่ความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของแหล่งธรรมชาติ เช่นมหาสมุทรและป่าไม้กลับลดลง แต่เรื่องราวไม่ได้มีแค่นั้น ความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นนี้กำลังเร่งให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ จากการศึกษาล่าสุดที่เผยแพร่ก่อนการประชุมสภาพภูมิอากาศประจำปีของสหประชาชาติ พบว่าความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยในชั้นบรรยากาศอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ส่วนต่อล้านส่วน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจอย่างยิ่งอัตราการเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นถึง สาม เท่านับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และแต่ระดับที่เคยมีเมื่อกว่า แปดแสน ปีก่อน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้ถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ประกอบกับไฟป่าที่เพิ่มขึ้นได้สร้าง วัฏจักรสภาพภูมิอากาศที่เลวร้าย อย่างต่อเนื่องมนุษย์ และภาคอุตสาหกรรมยังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน ในขณะที่มหาสมุทรและป่าไม้กลับสูญเสียความสามารถในการดูดซับก๊าซเหล่านี้ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ สามจุดห้า ส่วนในล้านส่วนต่อปี ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบหนึ่งปีนับตั้งแต่เริ่มมีการวัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในช่วงทศวรรษ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ที่เพิ่มขึ้น สองจุดสี่ ส่วนในล้านส่วนต่อปี โคบาเรตรองเลขาธิการ ดับเบิลยู เอ็ม โอ กล่าวว่า ความร้อนที่ถูกกักเก็บโดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ กำลังเร่งให้สภาพภูมิอากาศของเราเปลี่ยนแปลงและนำไปสู่สภาพอากาศที่รุนแรงยิ่งขึ้น ดังนั้นการลดการปล่อยก๊าซจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคืออะไร มันอาจเป็นสัญญาณของปัญหาในวัฏจักรคาร์บอนที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ซึ่งมนุษย์ภาคอุตสาหกรรม และการใช้รถยนต์สันดาปล้วนมีส่วนในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่อากาศ ไฟป่าอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วป่าไม้และมหาสมุทรหลักพวกมันไม่สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ทั้งหมด แหล่งดูดซับตามธรรมชาติ เช่นป่าแอมะซอนดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพียงประมาณหนึ่งในสี่ส่วนมหาสมุทรทั่วโลกดูดซับได้อีกหนึ่งในสี่ สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่อภัยแล้งและไฟป่าทำให้ความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ลดลงรวมถึงอุณหภูมิของมหาสมุทรที่สูงขึ้น ก็ลดความสามารถในการกักเก็บก๊าซของน้ำทะเล ออกซานา ทาราโซวาเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์อาวุโสของ WMO กล่าวว่า เราอาจเริ่มเห็นสัญญาณเบื้องต้นเกี่ยวกับศักยภาพที่จำกัดของระบบธรรมชาติในการดูดซับทุกสิ่งที่เราปล่อยออกมา แหล่งดูดซับที่เรามีเริ่มล้มเหลวป่าแอมะซอนกำลังปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจริงๆ ทาราโซวากล่าว บินแฮผู้ก่อตั้งองค์กรวิจัย Climate Analytics กล่าวว่าข้อมูลใหม่นี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจและน่ากังวล แม้ว่าการปล่อยก๊าซจากเชื้อเพลิงฟอสซิลจะค่อนข้างคงที่เมื่อปีที่แล้ว แต่รายงานฉบับนี้แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ซึ่งเกิดจากการเผาป่าและมหาสมุทรที่อุ่นขึ้น นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าโลกกำลังมุ่งหน้าสู่สภาวะอันตรายอย่างยิ่งยวด แฮกล่าว WMO เรียกร้องให้ผู้กำหนดนโยบายดำเนินมาตรการเพิ่มเติม เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่มีอะไรมากกว่านั้น แม้ว่ารัฐบาลหลายประเทศกำลังผลักดันให้ใช้ไฮโดรคาร์บอนมากขึ้น แต่ภาคธุรกิจและรัฐบาลท้องถิ่นบางแห่งได้เริ่มต่อสู้กับภาวะโลกร้อนแล้ว อย่างไรก็ตามแฮกล่าวว่ามีเพียงไม่กี่ประเทศที่ให้คำมั่นสัญญาด้านสภาพภูมิอากาศฉบับใหม่ ที่จะสามารถรับมือกับวิกฤตการณ์นี้ได้ ระดับก๊าซยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง WMO ระบุว่าก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังผลักดันให้โลกเผชิญกับการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ ในระยะยาว โดยความเข้มข้นของก๊าซมีเทน และไนตรัสออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดอื่น ๆ ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ก็พุ่งสูง เป็นประวัติการณ์เช่นกัน ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซมีเทนมาจากแหล่งธรรมชาติ แต่นักวิทยาศาสตร์กังวลว่าภาวะโลกร้อนกำลังนำไปสู่การผลิตก๊าซมีเทนในพื้นที่ชุ่มน้ำมากขึ้น ส่วนที่เหลือมาจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลปศุสัตว์และขยะเน่าเสีย การปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ที่เกิดจากมนุษย์มาจากการใช้ปุ๋ยมากเกินไปและกระบวนการทางอุตสาหกรรมบางอย่าง รายงานฉบับนี้ทำให้เกิดคำถามว่าโลกจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ในข้อตกลงปารีสได้หรือไม่ ซึ่งตั้งเป้าหมายที่จะรักษาระดับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกไม่ให้สูงกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม ไซมอน สตีนหัวหน้าฝ่ายสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติกล่าวว่า ขณะนี้อุณหภูมิโลกกำลังพุ่งสูงขึ้นถึง สาม องศาเซลเซียส ข้อมูลของสำนักงานบริหารบรรยากาศและมหาสมุทรแห่งชาติสหรัฐ เอ็น โอ เอ เอ พบว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังคงเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงที่สุด เป็นประวัติการณ์แม้ว่าจะยังไม่สูงเท่าช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลรายเดือนของ เอ็น โอ เอ เอ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังระยะยาว ในฮาวายจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าอัตราก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังคงเพิ่มขึ้น คุณคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้ คุณคิดว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย